สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ New Honda HR-V ครับ คันนี้มาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ แบบจัดเต็มเลยครับ คันนี้ครับ เริ่มจากอันดับแรกครับทำการ damp ทั้งคันครับ ด้วย damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นชุดลำโพงของ Ground Zero ครับ ในรุ่น Uranium ครับ คู่หน้าครับเป็นลำโพงรุ่นใหญ่อย่างดีครับจากเยอรมันครับ และคู่หลังครับลำโพง Ground Zero ในรุ่น Iridium ครับ มาพร้อมกับระบบเสียงแบบ DSP ครับของ Ground Zero ครับ ยังไม่พอครับ ยังเติมพลังเบสด้วย sub 10 นิ้วของ Audison ครับ เป็นตู้สูตรสำเร็จรูปจากอิตาลีอย่างดีครับ แล้วที่สำคัญเลยครับ ไฮไลท์มาก ๆ ครับ กับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำของเราครับ ในรุ่น Octa Core RAM 8 ROM 256 เลยครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน360องศา Super HD ครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว
Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine.
ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เนื่องจากคันนี้ครับคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบฟังเบสหนักมากๆครับ เราจึงจัดให้เต็มเลยครับนี่ครับ เป็นตู้ sub 10 นิ้วของ Audison ครับ ในรุ่น APBX 10 AS ครับ ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยสวยงามครับ แล้วตอนนี้ครับก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วยระบบ Com Tune ครับ ผ่าน processor ของ Ground Zero ครับ ระบบเสียง DSP ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับจัดเต็มระบบภาพและเสียงในรถ New Honda HR-V คันนี้ครับ คันนี้ก็มาในส่วนของหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำครับ ในรุ่น Octa-Core RAM 8 ROM 256 ครับ นี่ครับทัชสกรีนลื่นไหลเลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับกล้องรอบ1,360องศา Super HD ครับ สามารถทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลยครับนี่ครับ ชัดทุกมุมมองครับ นี่ครับ ล่าติดปลายสัมผัสครับ กล้อง Super HD ครับ จอใหญ่เต็มตาทีเดียวครับ รุ่นนี้นะครับ หน้าจอใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ หน้าจอเป็นแบบ 2K ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับ กับจัดเต็มชุดเครื่องเสียง Ground Zero ครับ รุ่นนี้ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดวงเสียงไทยของ Ground Zero ในรุ่นยูเรเนียมครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
But then I let you go, and now it's
หวานกลมกล่อมครับ
I should let you know what you should know.
พลังเบสลึกลอยครับ หน้าจอที่มีความคมชัดระดับ 2K ครับ สวยงามครับ เรายังมีระบบ PIP ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับ ซ้ายดูหนังขวาแผนที่ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Guess that's just the way the story goes.
โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ